สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดูสรุปนะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณนะคะอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ อ่ะ งวดที่แล้วก็คาดไปเยอะนะคะ ผิดเยอะนะคะ แอดก็เลยปรับสูตรนะคะ งวดนี้มันออก เก้าศูนย์หนึ่งแปด เนาะ เข้าแต่เลขแปดนะคะ ล่าง เออ ไม่ใช่บนนะคะ อันนี้ผิด ออก เก้าศูนย์ นะคะ ออก เก้าศูนย์ ส่วนล่างมันออก หนึ่งแปด นะคะ เข้าแต่หลักหน่วยนะคะ เลขแปด ขอโทษนะคะ บนมันออก หนึ่งแปด นะคะ อันนี้ก็ถือว่าผิดเนาะ ออก หนึ่งแปด นะคะ มันออก เก้า เก้าศูนย์หนึ่งแปด แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ แอดปรับสูตรให้แล้วนะคะ ลองดูเนาะจะเข้าไหมก็จะได้นะคะ สูตรนี้ก็จะได้ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งศูนย์ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แล้วก็ สองศูนย์ วันนี้ล่างมันเด่นศูนย์กับเก้านะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นให้ก็จะมีขีดตัวนี้นะคะ ศูนย์ศูนย์มันเคยออกนะคะ มันอาจจะออกอีก มันเด่นที่เก้ากับศูนย์นะคะ งวดนี้แอดก็เลยจะให้เท่านี้เนาะ ทั้งหมด แปดชุดนะคะ ตัวเน้น ตัวเน้นนะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แล้วก็ หนึ่งเก้า สองเก้า นะคะ เอาแค่นี้พอเนาะ ส่วนบนนะคะ บนเลขได้ บนงวดนี้ได้เก้าชุดนะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็จะได้นะคะ ศูนย์ เก้า เนาะ ไม่ใช่ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง แล้วก็ เก้า สอง นี่ซ้ำตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวิ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เนี่ยกลับด้วยนะคะ ทั้งบนทั้งล่าง ศูนย์ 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 หนึ่ง อ้าว อันนี้ก็ตรงนะคะ ศูนย์ สอง แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ เดี๋ยวรอหรือคิดแห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เลยเนาะ หนึ่ง หนึ่ง บนไม่ต้องกลับนะคะ เพราะว่ามันกลับให้อยู่แล้วนะคะ วิ่งไปเลยนะคะ งวดนี้บนล่าง ศูนย์กับเก้า พอแอดปัดสูตรมาแล้วนะคะ แอดว่าน่าจะเข้านะงวดนี้ เดี๋ยวแอดเขียนตรงนี้ให้นะคะ ย่อเนาะ วิ่ง บนล่างนะคะ ศูนย์กับเก้า ถ้าสามตัวมันก็ บนชนที่ ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสอง หลักร้อย ศูนย์หนึ่งแปด ตัวเน้นนะคะ เน้น เดี๋ยวขีดตรงนี้ให้ก่อน เก้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสอง เก้าเก้าหนึ่ง เน้นเลขวิ่งเป็นเลขศูนย์นะคะ เดี๋ยวแอดจะย่อให้นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ